เอาละฮะแหมกำลังหลังช่วงพักเบรกนะกำลังคุยกันอยู่ว่าใครมีแฟนบ้างยังสำหรับแฟนคลับของน้อง Lookpong นะฮะ
ค่ะ
ก็โทรเข้ามาได้เลยตอนนี้นะฮะเรายังแจกอยู่สำหรับอัลบั้ม Crush On นะฮะ5อัลบั้มนะ5แผ่นนะฮะ
ฮ่าฮ่า
มีลายเซ็นพร้อมลายเซ็นนะฮะภาษาอังกฤษว่า signature
Signature เหรอ
signature
Signature
ทุกอัลบั้มมีรายการสดหมดเลยนะฮะอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะรับก่อนนะฮะรับโทรศัพท์สายแรกขออนุญาตขยับเก้าอี้นิดนึงแจกโต๊ะ
สายแรกสายแรก
กดไหม
ลองดู
กดลองดู
ลองดู
ป้าบ
ไม่ติด
ไม่ติดเหรอฮะกดแรงๆ
ป๊าบ
ทำนิ้วงี้สิเดี๋ยวกล้องก็ไม่เห็นนี่จิ้ม
จิมฮัลโหล
นะ
ฮัลโหล
Hi
สวัสดีครับ
ทักแบบวันรายการนั้นสิ
มาแล้วฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ไก่ค่ะ
คุณไ
คุณไก่
ค่ะ
ก่ช่วยturn off the sound from the TV
ค่ะ
ปิดเสียงทีวีออกก่อนนะคะแต่ don't turn off the TV
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ได้
because อะไรให้คุณท็อป
Because จะไม่เจอหน้ากัน
คุณไก่อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ40ค่ะ
40คุณไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีมงานเขียนมาว่า25เอามาตั้ง15 ปี ฉันงง
ก้ามปูยังไงเนี่ยก้ามปู
หูไม่ดีแล้วไง
มีด้วยค่ะ มี25อยู่ด้วยค่ะ
อ๋อ
25อยู่นะฮะ
แต่เขาไม่กล้าพูด
คุณไก่อยากคุยกับคุณ Lookpong ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง Lookpong
สวัสดีค่ะพี่ไก่
น่ารักมากค่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
น้อง Lookpong คะอัลบั้ม
<laughs>
Crush On นี่มี6เพลงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ แล้วเพลงที่ เพลงที่เป็น
เพลงที่หกอะไรเงี้ยเหรอคะ
เป็นเพลงเด่น
ค่ะ
เป็นเพลง promote ใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
6 เพลงนะคะแต่ถ้าเกิดอันไหนโชคดีจะเจออีก4เป็น10 เพลง
<laughs>
คือมีพี่ก้องร้อง2พี่ชอบร้อง2ถ้าคุณ
มา featuring ก็ที่เราโปรโมทไปแล้วใช่ไหมคะก็จะมีเพลงจี๊ดใช่ไหมคะแล้วก็เพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงแฟนเพื่อนนะคะแล้วก็เพลงที่เป็น bonus track มาอีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลง ชื่อเพลงว่าเปิดใจนะคะก็ประกอบภาพยนตร์นะคะเรื่อง Deep in the Jungle นะคะของพี่พจน์อานนท์ค่ะ
อ๋อแต่เดี๋ยวมีอีกเพลง
เพลงแฟนเพื่อนคนที่ไม่ใช่แฟน
เอาไม่ไม่ไม่
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เพลงอะไรของคุณเนี่ย
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะแต่ตะกี้ที่ร้องไปแล้วค่ะแฟนเพื่อน
ไม่ใช่แล้ว
จำผิด
ก็อันนั้นเป็นอัลบั้มเป็นโบนัสใช่ไหมคะ
จะรอซื้อนะคะ
ค่ะ
โบนัสนะคุณไก่นะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่โบนัส
จะรอซื้ออยู่ค่ะกำลังรอซื้ออยู่อะค่ะ
ฮะ
รอซื้ออัลบั้ม
รอซะอยู่
อ๋อ
อยู่
วันที่25
25นี้ค่ะ
ค่ะ จะรอซื้อนะคะ
เขาดาวไป 7
ขอบคุณมาก
ซื้อหลายๆแผ่น
วัน
ค่ะ
ด้วย
ไปขีดทิ้งในปฏิทินเลยคุณไก่ขาไปทีละวันละวันไปถึง25ปุ๊บพุ่งไปแผงเลยค่ะ
5 แผง
หน้าแผง
แล้ววันนั้นช่องอัลบั้มพิเศษวางวันแรก
ฮะ
ค่ะ
แถมเพลงลาบก้อย
ลาบก่อน
ไม่มี ไม่ไปแผงส้มตำ ไปที่แผงขายซีดีนะฮะ
แล้วบอกว่า
ขออัลบั้มน้อง Lookpong Crash On เพราะว่าไม่ต้องกังวลเลย
อ้าว
วางหู คุณไก่จำไว้เลยนะคุณไก่ ซึ้งมากเลย
อ่ะสายต่อไปนะคะ
ค่ะ
ดูนิ้วนะ
ลอง
ปาบ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
คุณอะไรคะ
เรียมค่ะ
เรียมเหลือทนแล้วนะ
ไม่ใช
ใช่ค่ะ
่
ใช่
<laughs> สวัสดีน้อง
ใช่
Lookpong ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เรียม
ค่ะ พอดีเป็นแฟนคลับของน้องเขาอะค่ะ
อ
อยากโทรมา
อ๋อ
ืม
บอกว่าดีใจด้วยที่ได้ออกเทปแล้ว
อ๋อขอบคุณมากค่ะพี่
น้องเรียมน้องเรียมเมื่อกี้เห็นหน้าแฟนคลับของน้อง
ค่ะ
Lookpong บ้างไหมเจอกันบ้างไหมคะ
อ๋อ คือพอดีว่าเรียมจะแบบว่าเน้นที่แบบว่าไปโพสต์ในพันทิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
คือจะเข้าไปอ่าน
อื
อ
ข่าวสารของน้องเขา
ม ออกไป
ค่ะ
โดยส่วนตัวคือว่าทำงานเยอะนะคะ
โพสต์ อืม
ก็จะได้จะติดตามทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยได้
อืม
แต่เคยเจอตัวน้องเขานะคะ
ที่ไหนคะพี่
ตอนนั้นที่ว่าพี่ไปก็คือส่วนมากพี่จะตามไปหลายที่มากเลยอ่ะ
อืม
อ้าวก็หลายที่อยู่เหมือนกันเนี่ยฮะต้องมาแสดงตนนะคะพี่เรียม
อืม
จริงเหรอคะ แล้วน้องเป็นไงมั่งคะสุขภาพตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็แข็งแรงดีค่ะก็พยายามทานวิตามินแทนการพักผ่อน
ไม่ต้องห่วง
เหรอคะ
คนเราจะดูว่าแข็งแรงหรือไม่เขาดูที่สุขภาพเล็บนี่
อ๋อ
แคลเซียมเขาถึงซิงค์เขาได้เล็บยาวมาก
แต่น้องสวยขึ้นนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวย
คือตัวพี่เนี่ยจะเป็นแบบว่าแฟนคลับตั้งแต่แบบว่าน้องยังไม่ได้เข้าบ้านเลยแล้วพี่ก็จะดูตลอดจนแบบว่า
โอ้จริงเหรอคะตั้งแต่ตอน VTR อะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่จนแบบว่า ใช่จนแบบว่าคนที่บ้านพี่เขาแบบหุยอะไรทำไมติดน้องเขาขนาดนั้นจนเหมือนแบบกลายเป็นน้องสาวคนนึงไปเลยอ่ะคือแบบพี่รู้เรื่องของน้องแบบทุกอย่างเลย
อ๋อโอ้ ถามหน่อย ถามหน่อย คุณเรียมคุณเรียมถามหน่อยอยากรู้ว่าติดใจหรือหลงเสน่ห์อะไรในตัวน้อง
ค่ะ
Lookpong
อืม
คือเขาเป็นคนตรงอะค่ะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ คือว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบว่ามีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่
ตรงไหนนี่
อืม
ตรง
เขามีข้อเขามีโค้งมีเว้านะจ๊ะ
<laughs> หมายถึงนิสัยตรงไปตรงมาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คือหมายถึงว่า ใช่ค่ะเขาเป็นคนที่นิสัยตรงไปตรงมาอาจจะแบบว่าคนภายนอกอาจจะดูเขาว่าเขาแบบขรึมนิ่งหรือแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเข้าถึงคนง่ายแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเขาลองเปิดใจกับใครแล้วแบบทุกคนต้องรักเขาทุกคนนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
พี่นะ
ใช
พี่ไม่ได้เมา
ซึ้ง
่
ส์
เลย
พี่ก็เชียร์หนูพี่บอกหนูใช่ป่ะเออกดสิ่งนั้นน่ะ
จริงเหรอคะขอบคุณมากค่ะ
พี่ชอบหนู
แล้วโหวตเนี่ยโหวตเท่าไหร่
เออขอถามน้องหน่อยนะคะว่าไม่ทราบว่าตอนนี้นอกจากงานเพลงน้องมีผลงานอะไรบ้างอะคะ
ก็อันนี้ก็ต้องขอให้พี่เรียมช่วยติดตามต่อไปนะคะรับรองว่ามีแน่ๆค่ะ
อ๋อ
มีจริงๆด้วยเราเป็นพยาน
ไม่ เออไม่ทราบว่าน้อง Lookpong เข้ามาโพสต์ในพันทิปมั้งไหมพี่แบบว่าดูแล้วแบบ น้อยอะค่ะ
ก็ Lookpong ต้องแบบขอโทษจริงๆนะคะคือ Lookpong ก็จะพยายามเข้าไปนะคะก็แต่ว่าบางทีมันแบบเหนื่อยจริงๆทำงานเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็แอบเข้าไปอ่านอยู่บ่อยๆนะคะก็แอบซุ่มๆดูอยู่แต่
อ๋อ
แล้ว
ว่านานๆทีจะโพสต์อะค่ะ
ปิดไฟโพสต์ป่ะฮะ
ค่ะ
ไม่ค่ะพี่
อ๋อบาง
ค่ะ
<laughs> ต้อง
คนปิดไฟโพสต์
เอองั้น
กลัวเห็นสิว
น้องคะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะคือว่าพี่อยากจะบอกว่า
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้แบบบางทีน้องแบบอาจจะเจออะไรที่แบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้น้องนึกไว้เสมอว่ายังมีคนอีกเยอะคืออย่างกลุ่มพี่อย่างเงี้ยถึงจะไม่ได้แสดงตัวบ่อยแต่แบบว่า
ค่ะ
อย่างน้อยนะกำลังใจถ้าเกิดพี่สามารถทำอะไรให้ได้นะพี่ทำให้ทุกอย่างเลย
โอ
เรียม
ขอบคุณ
้
เรียมเดี๋ยวพี่ตบไหล่ให้
มาก
เอ้ยโอเคน้อง
จริงนะคะคือแบบว่า
คุณเรียม
เรียมไอ้สิ่งไม่ดีที่เจอนี่หมายถึงพี่กับพี่ก้องหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคือหมายถึงว่าทุกสิ่งอย่างที่เขาอาจจะมากระทบจิตใจเขาอะค่ะขอให้เขาอะนึกถึง
โอเคเปล่า
คือนึกถึงแฟนคลับสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยขอให้เขานึกถึงแฟนคลับสักนิดนึงแล้วแบบ
โอเคนะจากเรียม
อืม
ว่าเราก็ดีใจคือน้องของเราอะค่ะคิดว่าเขาเป็นน้องของเราคนหนึ่ง
อย่าร้องไห้เรียมพี่เข้าใจเรียมทุกอย่างเรียมอย่าร้องไห้
ขอบคุณมากค่ะพี่เลี้ยงขอบคุณจริงขอบคุณ
ผมให้พี่เอ็ม
พี่
ค่ะ
หน่อย
เรียม
นานๆทีนะคะจะมีคนมาพูดเปิดใจจริงขนาดนี้
อ๋อ ค่ะ แล้วก็พี่ก้องพี่ท็อปค่ะอยากบอกข่าวเมื่อกี้ที่ว่าIndie in Town อะค่ะที่ว่าเสียค่าที่หรือเปล่านี่คือไม่ได้เสียนะคะ
จ้า
เหรอ
แต่ว่าเราอะต้องเอาผลงานของเราอะไปเสนอให้กับเขาจะมีบูธตั้งรับสมัครอะค่ะแล้วเขาจะคัดเลือกว่าถ้างานของเราแบบอินดี้จริงๆคือทำเป็น
อ๋อ
handmade จริงๆแล้วเขาจะโทรติดต่อเรามาอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่ไปเหมาพาหุรัตมาแล้วมา
อืม
ไม่
ขาย
ใช่ไม่ใช่ค่ะต้อง handmade จริงๆแล้วก็
โอเค
น้อง
แบบว่าเป็นแบบดีไซน์ของเราแล้วก็แบบว่า
แล้วของเรียมได้ขายไหมลูก
คือว่าน้องสาวไปขายอะค่ะ
พี่ทำมือได้ทุกอย่างเลยแต่หน้าสิทำไม่
ค่ะ
ไม่ใช่
ได้ก็ต้องวัยรุ่น
ทำอย่างคุณเรียม
ไม่ ถ้าขา
แล้วพี่ไปขายก๋วยจั๊บขนมจีนได้ไหมอ่ะก็ทำเองเหมือนกันนะ
กด อ๋อถ้าทำเองแต่มันไม่อินดี้ไงคะ
อ้าวก๋วยจั๊บก็อินดี้นะจ๊ะ
<laughs> แต่ถ้าคุณก้องไม่ขายเองนี่คงหมดแต่หัววันเลยค่ะ
เห็นไหมก๋วยจั๊บอินดี้
หมดตั้งแต่ตี 5นะคะหมดตั้งแต่ตี 5ถ้าเขาเปิดขาย4 โมงเย็น
เออ
<laughs>
พี่ตั้งขายตอนตี 2ก่อน <laughs> อ่ะขอบคุณนะคุณเรียมนะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะโอเคเป็นกำลังใจให้น้อง Lookpong นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่เลียขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่คุณเรียมบอกว่าก๋วยจั๊
ต้องรู้จักแน่เลย
บไม่อินดี้
อ๋อ
ก๋วยจั๊บที่อินดี้นี่เยอะ
เพราะว่าต้องเป็นแบบว่าแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยอะไรแปลกๆวัยรุ่นเขาชอบกินอะไรไม่รู้ตอนเนี้ย
โอ้โหก๋วยจั๊บดีอร่อย เออไปไม่ใช่กินอะไรตอนนี้
ชอบกินอะไร
ปูปลาร้าป่ะคะ
ปูปลาร้า
อ่านี่ไงอินดี้
ปูปลาร้าปูปลาร้า
<laughs> ของจริงเลยนี้
never die
อยาก
yeah
ไม่ว่าจะอินดี้หรือไม่อินดี้ก็กิน
<laughs> เหนือจดใต้ never die ปูปลาร้า
ปูปลาร้าและบางทีใส่ขนมจีนด้วยโอ้
โอ
ตามตัวเลยที
้ย
ยแล้ว
เดียว
โรยแคบหมูหน่อย
ก็ใส่แคบหมู
หิวเลย
อ่ะ อีกสายนึงนะฮะฮัลโหล
<laughs>
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ครับ